เก่งครบเครื่อง น้องปีใหม่ภาพเบื้องหลังทำขนมสกิลแม่ศรีเรือนสุดๆ รายการตีท้ายครัวเทปล่าสุดได้นางเอกสุดสตรองแอฟทักษอรควงคู่มากับลูกสาวสุดที่รักอย่างน้องปีใหม่เล่าถึงความผูกพันแม่ลูกที่ไปไหนไปกันตลอด แต่ลูกสาวคนนี้ฉีกจากตัวตนของแอฟทุกอย่างเรียกได้ว่าต่างกันมาก โดยเฉพาะด้านบุคลิกปีใหม่จะเป็นคนกล้าแสดงออกมีความมั่นใจสนุกสนาน friendly เข้าได้กับทุกคนส่วนด้านพื้นฐานจิตใจมีความคล้ายกันอยู่มาก ซึ่งลูกสาวจะมีความละเอียดอ่อน sensitive กว่ามีความคิดเล็กคิดน้อยแต่อีกหนึ่งโหมดที่ น้องปีใหม่เผยให้เห็นในรายการคือความความตั้งใจในการทำขนมรังสรรค์ออกมาอย่างสวยงามทั้งการทำแป้งการทอดการตกแต่งหน้าขนม ซึ่งความเป็นแม่ศรีเรือนตรงนี้ต่างจากแม่แอฟไม่น้อยน้องปีใหม่ยังเอ่ยปากแซวเลยว่า you never cook in your life.